สวัสดีครับ ผมก๋วยรัชดา วันนี้เราจะมาพบกับแฟนๆพระเครื่องในพระชุดทองคำล้ำค่า ซึ่งไม่ค่อยมีใครเคยเห็น เท่าไหร่นักนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สำหรับก่อนที่จะเข้ารายการ ผมเชิญชวนท่านเข้ามาชมเว็บไซต์ของศูนย์พระรัชดานะครับ ศูนย์พระรัชดานี้เว็บไซต์ศูนย์พระรัชดา นะครับ ถือเป็นเว็บไซต์ที่ทันสมัยที่สุด แล้วก็ใหญ่ที่สุดในวงการพระเครื่อง นะครับ เนี่ยเราเข้ามานะครับ คิว อาร์ Code หรืออะไรละเราก็ได้เข้ามาดูนะครับ พอหลังจากนั้นเราต้องการเลือกพระอะไร เราเข้ามา ส่วนสองใบนี้ คือใบรับรองพระเครื่องที่เวลามา ท่านแฟนๆพระเครื่องเอาพระมาตรวจเช็ค เมื่อเช็คแล้วเป็นพระแท้ เราก็จะออกใบรับรองให้นะครับ การออกใบรับรองนี้ไม่ใช่เหมือนกับทั่วไปนะครับ ใบรับรองของผมนี้สามารถเอาเป็นพยานศาลในศาลได้เลย นะครับ เพราะกฎหมายรับรองอยู่แล้วเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ ส่วนที่คุณเข้ามาแล้ว ก็ส่วนตรงนี้จะมีคลิปอยู่ สองร้อย กว่าคลิปนะครับ คุณก็ไปเลือกชมเอาท่านจะชมอะไร นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือท่านเข้ามาดูแล้วท่านอยากจะดูพระอะไร ถ้าสมมติว่าท่านจะมาดู พระเหรียญทองคำนะครับ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นมา เป็นเหรียญทองคำ นะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ท่านดูแล้วท่านจะ กดต้องการนี้คุณขยายใหญ่ได้โดยไม่มีที่จำกัดนะครับ คือเพราะเราเป็นไฟใหญ่นะครับ นะส่วนด้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นพระทองคำถ้าคุณจะศึกษาคุณต้องศึกษาจากพระทองคำนะครับ เพราะพระทองคำมันเป็นโลหะนิ่ม เราต้องปั๊มครั้งแรกๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะคมชัดลึกนะครับ ศึกษาจากพระทองคำดูอย่างนี้ฮะ ตวัดนี่เส้นเล็กๆ เราคุณจะเห็นหมดนะครับ แล้วเข้ามาแล้ว เราจะโชว์ท่านด้วยว่า เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้มีคนเข้ามีผู้ชมเข้ามาดู หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ท่าน นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ท่านนะครับ สำหรับวันนี้ สามโมงกว่าเนี่ยมีคนดูแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ท่าน ยอดผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วมาเที่ยวในเว็บไซต์ศูนย์พระรัชดา มี หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ท่าน หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ท่าน ท่านควรจะเข้ามา ว่างๆก็เข้ามาชมนะครับ เพราะว่าท่านสามารถใช้ได้เป็นเวลาเป็นวันนะครับ ก็ชมไม่หมดนะครับ แล้วก็ สำหรับต่อไปนี้ก็จะ เข้าไปดูเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นปู่เหรียญนะครับว่า แล้วก็หายากหาเย็นนะครับ ซึ่งองค์แรกที่ผมจะโชว์ท่านก็คือ หลวงพ่อเพชรนะครับแห่งวัดเกาะ แห่งเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งตลับแบบนี้นะครับ รวมทั้ง คุณดูตลับว่า เวลานี้ร้านทองร้านไหนกล้ารับทำไม่มีนะครับไม่มีใครกล้ารับทำ ตลับแบบนี้ นะครับพวกนี้เราได้มาจาก ที่เรียกว่ายังไงอ่ะ พวกที่นักสะสมโบราณเศรษฐีเก่านะครับ นี่คือหลวงพ่อเพชรนะครับ หลวงพ่อเพชรอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีคือประมาณหนึ่งร้อยห้าปีนะครับ ซึ่งก็เก่ามากนะครับเก่ากว่า หลวงปู่ เอี่ยมอีกวัดสะพาน วัดหนังนะครับยังเก่ากว่านะครับ เหรียญแรกแล้วก็ดูหลังด้วยนะ ซึ่งหายากนะครับไอ้เนื้อธรรมดาว่าหายากอะทองคำยิ่งหายากใหญ่นะครับ หลัง ส่วนเหรียญที่สองนะครับก็จะเป็นลงยา ราชาวดีนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งหายากเข้าไปอีกนะครับ หลวงพ่อเพชรฮะนะครับแห่งจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับเกาะพะงัน ไหนอยู่ที่เกาะนะครับวัดนี้อยู่บนเกาะนะครับซึ่งอยู่กลางทะเลนะครับถ้าไม่ดังจริงก็คงไม่ได้สร้างขนาดนี้นะครับ เบี้ยว กล้องก็เบี้ยวอะไรก็เบี้ยว ส่วนเหรียญต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านชมนะครับก็คือจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นะครับ เรียกว่า เหรียญหัวตุ่มนะครับ แล้วฉลุ หัวตุ่มฉลุด้วยนะครับ หายากนะครับ ท่านสามารถที่เข้าไปดูในเว็บไซต์ทั้งหมดนี้จะอยู่ในเว็บไซต์นะครับท่านสามารถเข้าไปชม นะครับ เหรียญนี้ก็คือวัดหนังนะครับ แล้วก็ฉลุนะครับ เหรียญต่อมานะครับ หลังดูเอง เหรียญต่อมานะครับนี่คือฉลุทั้งเหรียญเลยนะครับ เป็นฉลุเหรียญสามชั้นนะครับ หายากนะครับแต่ว่า สำหรับที่นี่แล้วก็เป็นไม่แปลกนะครับ ครับเรา สำหรับเหรียญต่อไปนะครับก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหัวตุ่มนะครับ ฉลุลงยาราชาวดี ดูหน้าดูหลัง ใช่ไหม ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เหรียญต่อไปเนี่ยแหละ ก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกันวัดพญานะครับทองคำ แล้วก็มีการฉลุสามชั้นนะครับหมายถึงเหรียญหนึ่งต้องใช้สามชั้นของเนื้อมาเป็นการทำนะครับ เพราะฉะนั้นมันหายากหาเย็นนะครับ ชั้นเดียวเนื้อธรรมดายังหายากเลยนะครับ นี้ลงยาราชาวดีด้วยแล้วก็ฉลุสามชั้น ทีนี้ หลังจากนี้จะดูเหรียญที่ เป็นกระแสมานานนะครับแล้วก็ที่เราเห็นกันในท้องตลาดส่วนใหญ่จะเป็นพระเก๊ นะครับหลวงปู่ไข่ปีสองสี่เจ็ดสามนะครับมันจะต้องเป็นห่วงเชื่อม แล้วก็มีรอยจานของ ปู่ไข่ ทั้งหมดนะครับทุกเหรียญจะจานเหมือนกันหมดนะครับ ผมจะโชว์ท่านด้วยหลวงปู่ไข่แห่ง ปีสองสี่เจ็ดสามนะครับ ทองคำแล้วก็เดี๋ยวดูข้างหลังด้วยรอยจาน ท่านวันนี้จะได้เห็น ที่ว่าปู่ไข่จริงๆจังๆว่าเป็นยังไง นะครับ ผมมีตั้งแต่เหรียญยังไม่ห่วงเชื่อม คือระหว่างตอนสร้าง โยมอุปถากมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ภรรยาต้องการ แบบ แบบจิวเวลรี่ จึงห่วงไม่ต้องเชื่อมแล้วก็เอาไปเลี่ยมแบบจิวเวลรี่ นะครับเอาไว้ผมเอามาโชว์ท่านนะครับ แล้วเพราะฉะนั้นเราจะมีตั้งแต่ต้นผลิตขึ้นมาเป็นยังไงไอ้ที่จะมาที่ ขายพระเก๊พวกเนี้ย โดยเฉพาะไอ้เด็กนรกที่ เอารูปไปแขวนไว้ที่วัดเชิญเลนเนี่ย เป็นพระเก๊นะครับ เอาปีสองห้าหนึ่งห้าไปแขวนไว้ แล้วก็บอกเป็นรุ่นแรกรุ่นแรกต้องเป็นห่วงเชื่อมนะครับ นี่คือทองคำนะครับเหรียญปู่ไข่ทองคำสองสี่เจ็ดสาม นะครับหน้าหลังเรียบร้อย ทีนี้จะให้ท่านชม ปู่ไข่เช่นเดิมแต่ว่าเป็นการลงยาสีแดง ท่านเห็นว่าตลับแต่ละใบนี้เป็นราคาเท่าไหร่ฮะ <laughs> แต่เฉพาะตลับอย่างเดียวนะครับปัจจุบันทำไม่ได้แล้วฮะ เขาทำไว้ตั้งแต่โบราณ เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้ว นะครับ เห็นรอยจานไหม นะครับส่วน เหรียญหลวงปู่ไข่เหรียญสุดท้ายก็จะเป็น ลงยา ราชาวดีนะครับ เหรียญพวกนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่หายากในท้องตลาด นะครับ เหรียญพวกนี้ ถ้าห้อยขึ้นมาแล้ว พระอะไรก็ต้องชิดซ้ายไปก่อนนะครับ เอาละเราทีนี้ เราเหรียญต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านชมอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์โลนะครับ ปีสองพันสี่ร้อยเอ้ยสองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับสองพันห้าร้อยเจ็ด ครับ เหรียญอาจารย์ฟั่น นะครับปีสองห้าศูนย์เจ็ดรุ่นแรกนะครับ ของพวกนี้ ไม่ได้หาง่ายนะครับมีอยู่อย่างเดียวคุณต้องมาดูที่รัชดาเท่านั้นที่มี นะครับ คือส่วนใหญ่พวกนี้สร้างแล้วให้กับกรรมการแล้วก็ ไม่ได้มีทั่วไปนะครับ ที่ทองคำนะครับ เดี๋ยวคุณจะเจออีกเหรียญหนึ่งท่านจะตกใจนะครับ เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับอาจารย์ของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ฉลุสามชั้นนะครับ ฉลุสามชั้น ลงยาราชวดี ฉลุสามชั้นนะครับ คุณคิดว่ามันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำสามชั้น แล้วลงยา ของหายากนะครับไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ ของหายากนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์พระรัชดานะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ ครับเสร็จแล้วก็สำหรับ ครับสำหรับวันนี้โชว์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าจะเอา ที่หายากกว่านี้รวมทั้ง มูลค่า มหาศาล จะมาโชว์ท่านอีกทีนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ